สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่รักในเครื่องเสียงนะครับ รักในแสงสีเสียง วันนี้นะครับผมมีแอมตัวหนึ่งนะครับที่ ได้รับเข้ามาใหม่นะครับ <coughs> แกะกล่องเลยโอ้พอดีลูกค้าส่งมานะครับ ซื้อทาง เฟซแหละนะครับทางเฟซทางออนไลน์นะพูดง่ายๆ นะครับได้มาตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น แอม FA นะครับ แอม FA 6000i นะครับ 6000i เป็นแอมของ First Amp นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าฉลากเขาจะหลุดออกนะครับ รุ่น 6000i นะครับตัวนี้สเปคก็ 1050 ที่ 8 โอห์มนะครับ สภาพ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ แต่ มาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าตัวนี้รับเข้ามาแล้ว <coughs> มันมีอาการเสียนะครับ ก็เลยอยากให้ ทุกท่านมาชมด้วยกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับอาการเสียก็คือ เฉพาะ channel ที่1นะครับ channel ที่1ที่มันมีปัญหานะครับ เรามาชมนะครับ ก็คือตัวนี้ยังไม่เปิดฝานะครับเพราะว่าจะได้ส่งคืนเจ้าของเก่าเขาอยู่นะครับ แต่ว่าอยากมาให้ทุกท่านนะครับชมว่ามันอาการเสียแบบนี้มันเสียเพราะอะไร นะครับพิจารณาช่วยกันแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ช่องที่2นะครับ นี่นะครับ อันนี้ต่อช่องที่2นะครับ channel ที่2
ไปถึงที่บางปะอินนะพหลโยธินนี่ก็กินมาแน่นอน
ตัวนี้แอมตัวนี้ค่อนข้างจะแรงนะครับค่อนข้างจะแรงแล้วก็เสียงดีเสียงใสเลยนะครับ
รังสิตเชื่อมติดใต้เนื้อมีคน
เพราะว่าโดยปกติแล้วก็ จะเอามาขายนะฮะจะเอามาขาย แต่ว่าพอซื้อมาแล้วก็เลย test แล้วก็ มันมีปัญหานะครับก็เลยอยากจะ ถามกับท่านผู้รู้ต่างๆนะครับกับพี่ที่ชื่นชอบในเรื่องราวของเครื่องเสียงนะครับว่า
เรา
<coughs> มันมีปัญหาแบบนี้มันเกิดเพราะอะไรนะครับนี่คือ FA 6000i นะครับ
ฟ้าแดงแดงเป็นแผ่นเมืองหนึ่งเธอแพ้แผ่นชิมลิ้มลองรอย มันน้ำเพิ่งยอดคงไม่ใช่ว่า
โอเค channel 2นี่คือใช้งานปกติเลยนะครับไม่มีปัญหา มาดู channel 1ครับที่มีปัญหาก็คือเป็นตัวนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ channel 1นะฮะ บางคนบางท่านที่ใช้อยู่ก็อาจจะทราบนะครับว่า ปัญหา มันเกิดจากตัวไหนนะครับนี่ครับ ฟังเสียงนะครับ ได้ยินไหมครับผมไม่ทราบว่าได้ยินหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะ <coughs> พาไปฟังที่หน้าตู้นะครับ นี่นะครับเสียงมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เฉพาะเสียงกลางนะครับเฉพาะต่อเข้าเสียงกลางอย่างเดียว นะครับเสียงมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เปิดติดครับเปิดติดเปิดติดก็คือทุกอย่างติดหมด ลองถอดสายสัญญาณดูครับ สายสัญญาณถอดออกนะครับ โอเค ก็ยังดังอยู่เหมือนเดิมครับแต่ดังเบาลงเพียงแต่ว่ามันไม่มีสัญญาณอินพุตเข้าไปนะครับ นี่ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่นะครับท่านที่ทราบนะครับท่านที่พอ รู้ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ นี่นะครับพอเราเร่งขึ้น นี่ครับ นี่นะฮะ เสียงก็จะเบาหน่อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ใส่สัญญาณอินพุตนะครับ ดูครับ อันนี้ผมจะถอดลำโพงก่อนนะ ถอดลำโพงออก โอเค นะครับเราใส่ ไหลอินพุตเข้าไปโดยที่ไม่ผ่านลำโพงนะ ไม่ผ่านลำโพงนะดูครับ ตัวนี้ไม่เจอ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี่ผมตอนที่ลองแรกๆนะครับลองเข้าไปเปิด สัญญาณขึ้นปุ๊บมันจะเกิดการ protect มันจะเกิดสัญญาณ protect นะฮะ แล้วพอเราเอา volume ลงปุ๊บมันก็จะคลายออกนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือแจ้งไปยังเจ้าของเขาแล้วเขารับผิดชอบให้นะครับเขาดูแลให้ ในเรื่องของ เขารับคืนนะครับก็คือเขาดูแลให้เยี่ยมยอดเลยนะครับสำหรับลูกค้าคนนี้ นะครับยังไงก็ใครที่ทราบนะครับท่านที่ทราบท่านที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้ นะครับก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ฟังครับโอ้เร่งแรงไม่ได้แล้วเดี๋ยวดอกลำโพงขาด นี่นะครับอาการที่มันเสียนะฮะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะครับฝากช่อง YouTube ของบันเทิงซาวด์นะครับ ในการติดตามสินค้าต่างๆนะครับหรือว่า Facebook บันเทิงซาวด์แอนด์ไรมหาสารคามนะครับ ขอบคุณมากทุกการรับชมทุกคนทุกการติดตามนะครับเดี๋ยววันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะลงให้เพื่อเป็นการอัปเดตกับสินค้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ